แล้วแม่งเดินแก๊ส turbine ได้นะ สายไฟแก๊ส turbine แม่ง
ประจุแห่งแรกที่เปิดเป็นทางการในจังหวัดแม่ฮ่องสอน
เป็นการทำงานเพื่อที่จะดูว่าการตอบสนองหรือว่าการรักษาแรงดันและก็ความถี่ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยให้มันราบเรียบหน่อยให้ให้ชาว อี วี เขาได้มั่นใจ ว่ามาถึงแล้วขึ้นไปแล้วลงมาได้ อะไรก็ชาร์จเสร็จแล้ว ก็คิดว่าชงกาแฟเสร็จแก้วหนึ่งก็มารับรถกลับไปได้
ที่ได้ มีสถานีอัดประจุไฟฟ้าสร้างความมั่นใจนะครับ ให้กับ คนที่กำลัง คนที่มีแล้วก็กำลังตัดสินใจที่จะมี นะครับในการที่จะ มีรถนะครับ ก็เรียกง่ายๆว่ารถพลังงานไฟฟ้าไปซ้ำนะครับ ที่จะจะใช้พลังงานใจนะเรามีที่ปายที่ท่านพูดเมื่อกี้จะมีสถานีที่ปายตอนนี้ที่ปายยังไม่มี ยังไม่มีที่แม่เสลียงยังไม่มี มียังแม่เสลียง ยังไม่มีนะ
สาม สอง หนึ่ง ตัดเลยครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับอ่าส่งสัญญาณว่าเป็นพิธีเปิดไม่ได้กล่าวนี่นะครับ ถ้าหัวหน้าส่วนที่เป็น ครับต่อไปจะเป็นการสาธิตนะครับ โดยทีมงานทาง อีแก ได้
ดีแล้ว
เสร็จแล้วนะ
ซึ่งในการชาร์จนะคะ เดี๋ยวให้พี่พี่เฟียเชิญเลยค่ะ
อันนี้กดอย่างนี้นะ
เราเปิดแอปพลิเคชัน Elexa นะคะแล้วก็
เนี่ยเรา อ่ะซูมไหม Alexa ครับ แล้วก็เลือกสแกน ครับ สแกน คิว อาร์ code แล้วก็อันนี้หัวหนึ่ง
อืม อืม
แล้วก็ชาร์จ อันนี้กินกันจริงใช่ไหมเนี่ย
อ๋อไม่ต้องเก็บตังค์ตรงนี้เลยฮะ
มันเก็บผมเลย
อ๋อ
เนี่ย start to charge ตึ้ง
ถ้ารองผู้การเนี่ยยอมจ่ายตังค์ให้แล้วเนี่ย
ชาร์จสักสี่ห้าร้อยอ่ะ
โอ้
นาทีเขาบอกยี่สิบนาที
ยี่สิบนาทีนะฮะต่อคัน
เขา